3 วิธีพลิกชีวิตยุควิกฤต มีวิธีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่1ค่ะ เพิ่มทักษะการเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้ที่จะทำให้เรามีรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีการพูดนะคะ ทักษะการพูด การพูดยังไงที่จะทำให้ลูกค้านะคะ เข้ามาดูเรานะคะ การพูดยังไงจะทำให้ลูกค้าเข้าใจในสิ่งที่เราพูด เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารนะคะ ทักษะการขายนะคะ ทักษะการขาย ขายยังไง ปิดการขายยังไง ทำให้ลูกค้า ทักษะการตลาด เราต้องมีทักษะเหล่านี้นะคะ ที่สามารถที่จะให้เราอยู่บนโลกออนไลน์ได้ และทักษะเหล่านี้ค่ะ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่เป็นอยู่แล้ว แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะไม่มีความรู้ทางด้านนี้ก็ตามนะคะ ถ้าเข้ามาเรียนรู้นะคะ จากสิ่งนี้คุณก็สามารถที่จะเข้าใจและสามารถที่จะไปทำออนไลน์ได้เลยค่ะ ข้อที่2ค่ะ เลิกโทษคนอื่นค่ะ ในยุควิกฤตแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ นึกถึงตัวเรานะคะ เราต้องรับผิดชอบตัวเองให้ 100% นะคะ ไม่ใช่ว่าไปโทษคนอื่นว่าคนอื่นเศรษฐกิจข้างนอกเป็นยังไงทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ เราจะไม่โทษคนอื่นนะคะ แต่เรากลับมาคิดดูสิว่าเราทำอะไรได้บ้างนะคะ ในยุคแบบนี้เราไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้นะคะ แต่เราจะทำอะไรได้บ้างในยุคนี้นะคะทำอะไรคะ ขายของออนไลน์นะคะ เรียนรู้แล้วก็ทำออนไลน์นะคะ และข้อที่3นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำในรูปแบบเดิมๆนะคะ ค้าขายในรูปแบบเดิมๆนะคะ ในยุคนี้มันไม่สามารถที่จะขายแบบเดิมๆได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้เราทำออนไลน์ได้นะคะ และไม่ยึดติดรูปแบบเดิมๆที่เราทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้เราเริ่มเรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งนั้นนะคะ 3 เคล็ดลับนี้ 3 วิธีนี้นะคะ จะทำให้คุณเข้าไปสู่โลกออนไลน์ได้ง่ายๆเลยค่ะ และวันนี้ครูนกยูงมีคอร์สออนไลน์ที่จะตอบปัญหาที่จะทำให้คุณเริ่มต้นไปกับเราได้นะ ให้เรายอมรับในสิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่จะทำให้เรา อยู่บนโลกออนไลน์ได้นะคะทำเงินได้มีรายได้ได้นะคะเพราะว่าเราจะต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับการกินการอยู่นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันต้องส่งค่าเล่าเรียนลูกนะคะต่างๆเหล่านี้เป็นรายจ่ายทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องออกมาเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆและวันนี้ครูนกยูงก็จะมา ตอบ โจทย์และแก้ปัญหาให้กับหลายๆคนที่มีปัญหาตรงนี้นะคะและคอร์สนี้จะทำให้คุณ ทำออนไลน์ได้แบบสบายๆนะคะ วันนี้นะคะคอร์สนี้นะคะทำขึ้นมา ด้วย แรงใจแรงกายของครูโค้ชหลายๆท่านเลยนะคะที่ทำคอร์สขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนไทยนะคะและคอร์สนี้ในราคาปกตินะคะ 5,990 บาทนะคะแต่วันนี้มาช่วยทุกคนค่ะ ในราคา 399 บาทเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ